คนละ
สุดยอด
อ่ะมะเขือเป็นไงสวยไหมเห็นมะเขือไหม
แล้วพี่ดูสีผัก นี่ ไม่ดำเลยนะคะ
เข้าใจยังมันไม่เกี่ยวเลยนะพี่ว่าจะต้องแบบ ไปใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่แล้วมันอยู่ที่ไฟเลยพี่ดูมะเขือผมดิอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย หมูด้งหมูเด้งสุกพอดีไม่มีกลิ่นคาว
อืม
เน้นเน้น
พง
แกงป่าหมูเด้งสูตรครัวเชฟบุ๊คครับ วันนี้เราจะมาชวนทำแกงป่าหมูเด้งกันครับเพราะว่าปกติเราจะชอบกินแกงป่าลูกชิ้นปลากายใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพลูกชิ้นปลากายคุณภาพดีหายากกลัวไปเจอคาวใช้หมูเด้งได้เลยเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าทำยังไงมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยอันดับแรกนี่ต้องมีหมูเด้งก่อน ผักตามชอบเลยวันนี้ผมมีข้าวโพดอ่อนมะเขือ มะเขืออันนี้มะเขือเปราะถั่วฝักยาวนะครับผมพริกแกงป่าก็คือพริกแกงเผ็ดคือใช้พริกแกงเผ็ดทำได้เลยนะครับเหมือนเหมือนกันเลยครับแต่ว่าบางที่อาจจะมีสูตรที่ต่างออกไปแต่ถ้าพื้นฐานคือใช้ได้เลยกระชายครับผมพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกชี้ฟ้าแดงอันนี้มันเอาไว้แต่งเฉยๆมีสีอะไรก็ได้แต่ที่ขาดไม่ได้ตัวนี้ครับใบกะเพรา ถ้าแกงป่าไม่มีใบกะเพราไม่อร่อยครับผมเอาละมา เดี๋ยวผมจะเริ่มอันดับแรกกันก่อนเลยนะ ผมก็จะตั้งน้ำก่อนเลยอันดับแรกนี่ หม้อเล็กผมจะเอามาลวกของก่อน
อืม
อ่าหลายๆคนถามว่าลวกอะไรครับเชฟ ผมจะลวกหมูเด้ง
อ๋อไม่ได้บีบใส่ในหม้อใช่ไหม
ถาม เดี๋ยวไม่บีบใส่ในหม้อแต่ทำไมเอาไปใส่ในน้ำแกงเลยไม่ได้ต้องบอกเลยนะระหว่างรอน้ำเดือดผมจะมาเตรียมผักเอาละ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ต้องใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือเพราะเกลือมันจะช่วยให้มะเขือไม่ดำแต่ว่าเกลือพี่ต้องใส่
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชาถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมะเขือพี่ดำนะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเค็มนะครับเวลาใช้เราไม่เอาน้ำแล้วก็ไม่ต้องไปล้างให้เสียเวลาด้วยหั่นแล้วแช่ได้เลย
อืม
เอาละเอาไว้ข้างๆตรงนี้ นะครับเราก็จะหั่นมะเขือถือว่าหั่นมะเขือมาแล้วก็ล้างน้ำเกลือก็คือปลอดภัยไปเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
อันนี้เอาไปแตะน้ำลืมไปอย่าไปแตะน้ำร้อนแตะน้ำเย็น
อ่า
พอแตะน้ำร้อนปุ๊บมันมันช้อนมันติดมันติดช้อน
ค่ะ
แล้วพี่ก็ทำหมูเด้ง
บีบไปเลย
โอ้บีบอย่างนี้ไม่สวยเลยเนาะ ได้ได้อยู่ไม่เป็นไรพี่หมูเด้งอย่าอย่าบีบใหญ่นะมันบวม
อ๋อแล้วมันบวม
มันจะบวมมันจะบวม ทีนี้ไอ้หมูเด้งเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะ คือหมูเด้งนะครับผม มันจะไม่มันถ้ามันสุกแล้วพี่ต้องเอาขึ้นนะพี่ห้ามใส่ไว้ในน้ำ
อ๋อห้ามแช่
ห้ามแช่ครับมันจะเปื่อย
อ๋อ
นะครับผมมันจะเปื่อยมันจะมันจะไม่ไม่เด้งมันจะแบบกลายเป็นลูกชิ้นหมูธรรมดาที่ไม่เด้ง
บวมแล้วเย็นก็หดค่ะ
อ่า
อืม
พอให้มันแบบให้มันสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปแกงต่อเพราะฉะนั้นแค่ลอยก็พอแล้วพี่แต่ถ้าเกิดพี่จะเอาไปกินเลยพี่ต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะแค่ลอยยังไม่สุก
อืม ค่ะ
แค่ลอยยังไม่สุกนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปแกงต่อผมเอาขึ้นเลยแล้วผมก็ไม่น็อกน้ำเย็นด้วย
อืม อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปแกงอยู่แล้วนะอันนี้ข้างในยังไม่สุกเลยพี่แต่ว่ามันลอยแล้วมันได้แล้ว
อ่า
บางคนเนี่ยเห็นประมาณนี้ก็จะเริ่มใส่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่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  ผมก็ถามเขาว่าอะไรคือน้ำเป็นตัวมันจะขึ้นเป็นฟองเนี่ยพี่เห็นไหมอันนี้นี่เรียกว่าเป็นตัวอะไรไหม
อ่า
แต่ตอนแรกแค่มันเดือดปุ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 ดนิดนึงอันนี้เนี่ยมันจะมีฟองลอยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ในกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ยฟองอันเล็กๆพวกนี้เนี่ยเนี่ยพวกนี้ถ้าน้ำเยอะๆมันจะเห็นชัดอันนี้น้ำมันก้นหม้อไง
อืม ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าน้ำเป็นตัว ก็คือเป็นรูปเป็นฟองมาแปลว่าให้มันเดือดจนถึงจุดเต็มที่ของมันเลย
อืม ค่ะ
นะครับผมซึ่ง ผมถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้อันนี้ต้องพูดตรงๆคุณยายแกตอบไม่ได้แกบอกว่าต้องทำแบบนี้ไอ้หนูถึงจะอร่อยอ่ะแต่แกแกไม่รู้เหตุผล
อืม อ่า
หลังจากนั้นพี่ก็เอาพริกแกงใส่ลงไป พี่จะเห็นว่าผมใส่น้ำน้อยมาก
อืม
นี่แหละที่น้องไมค์ถามแล้วมันจะทำให้พริกแกงมันหอมอร่อยได้ไงตอนเนี้ยอ่ะได้กินไหม
ค่ะ
ให้กินไหมอ่ะไมค์ได้กินยัง
อืม ค่ะ
ให้มันเดือดจัดๆนะพี่แล้วก็เอาพริกแกงลงไปแล้วก็เนี่ยใช้น้ำขุกขิกขุกขิกแล้วลวนมันไปเรื่อยๆพี่ไม่มีน้ำมันมันจะได้ไม่เลี่ยน
อ๋อ ผัดกับน้ำอย่างนี้
ถูกต้องผัดกับน้ำขุกขิกขุกขิกนี่แหละเอาเผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ
เผ็ดมากก็ใส่พริกแกงมากงั้นเอาหมดไปเลยนะ
อืม ค่ะ
อันนี้เผ็ดโอ้โหแบบแสบจมูกอยากจามเมื่อไหร่ก็แปลว่าได้ไงก็นั่นไงก็คือหอมแล้วไง
อ่าเนี่ยกินตลบอบอวนเลยค่ะ
อ่าตอนนี้ใช่ ตลบอบอวนแล้วแสบจมูกแบบนี้อ่าได้แล้ว แต่ถ้าพี่ ยังเคี่ยวแล้วรู้สึกแบบยืนสบายใจไม่แสบตาไม่แสบหูอะไรก็แปลว่าไม่ได้ตัวนี้ผมก็เติมน้ำลงไปพอประมาณพี่ไม่ต้องเยอะพอหอมแล้วก็เติมน้ำ
อันนี้หอมแล้ว
อันนี้ให้เป็นแกงแล้ว
ค่ะ
ข้นมากข้นน้อยแล้วแต่พี่ดูสิพี่ดูแกงข้นไหม
สีข้นนะเนี่ย
แล้วดูสีดิสีมันจะไม่เหมือนพริกแกงตอนแรกแล้วเพราะว่ามันเคี่ยวไปแล้วไง เนี่ยมันเคี่ยวไปแล้วคราวนี้ง่ายแล้วพี่เหลือแค่ปรุงแล้วก็ใส่ผักแล้ว
อืม
ผมปรุงไปก่อนเลยเดี๋ยวใส่ผักจะได้ง่ายๆอืมอ่ะน้ำปลาหน่อย
นี่เราจะปรุงแล้ว
ระระวังนะถ้าพริกแกงมันเค็มอยู่แล้วอาจจะชิมก่อนพี่อาจจะชิมก่อนแต่ระวังสำลัก อันนี้ยังไม่ได้
อืม
พอชิมไปปุ๊บจะรู้สึกอะไรรู้ไหมขม
อืม
ถ้าขมไปว่าพริกแกงยังไม่สุกดีรอก่อนมันเดือดดีมากดูดิอ่ะ
นี่ โอ้โหแสบท้องเลยค่ะ
ขออีกที ขออีกทีนะ อันนี้จัดมากไม้
อืม
ไม้ลองได้เลยโคตรจัดเลยจัดแบบจี๊ดเลยอ่ะ
มันแบบ
โอ้จี๊ดแบบขึ้นเลยอ่ะพี่ครับแกงป่ารสจัดนะ
น่าจะกระบวยอะหม้อเนี้ย
ครึ่งครึ่งกระบวยพอเพราะว่าเมื่อกี้พริกแกงมีความเค็มพี่น้ำตาลนิดเดียวแทนผงชูรสให้มันตัดรสสองช้อนเล็กๆแค่นี้พอมันแกงป่ามันไม่หวาน
ค่ะ
ถ้าเป็นสูตรแบบบ้านๆแบบป่าๆดิบๆเลยเขาไม่มีน้ำตาลเลยนะคราวนี้ผมก็จะลงหมูเด้งแล้วเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วหมูเด้งเราต้มไม่สุกดีเราแค่ลวกให้มันไม่คาว
ค่ะ อ่า
นะครับอ่าแกงป่าหมูเด้งให้เอาหมูเด้งไปลวกก่อนนะครับเพราะว่าหมูเด้งเมื่อกี้ผมให้ไมค์ดูแล้วมันมีกลิ่นนะ
ล้างน้ำ มีกลิ่นอยู่ค่ะ
มีกลิ่นนะอันนี้เอาละ
ล้างกลิ่นออกแล้วค่อยเอามาต้มในนี้อีกทีหนึ่งนะ
ล้างกลิ่นออก แล้วก็มาต้มไปนิดนึงเพราะเมื่อกี้ผมต้มไม่สุกคราวนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมเอาฝามาปิด
ค่ะ
เอาฝามาปิดทำไมครับเพราะว่าต้องให้มันเดือดจัดๆถ้าพี่จะใส่ผัก การทำให้ผักลวกแล้วเป็นสีเขียวเนี่ยไอ้ทฤษฎีแบบใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่อะไรผมทดลองมาแล้วนะกับตัวเองแล้วก็น้องไมค์ก็เคยทดลองด้วยกันไม่เกี่ยวเลยพี่
อ๋อ อืม
อุณหภูมิล้วนๆ
ใช่
ถ้าน้ำเดือดจัดหม้อร้อนจัดนะรับรองลวกออกมาเขียว
เนี่ยอันนี้ต้องให้เดือดเลยอะ
เนี่ยให้มันเดือดเลยเนี่ยเนี่ยเดือดเนี่ยผมปิดให้ดูเนี่ยเดือดจัดๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่พออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
นี่
แกงป่าเนี่ยกินช่วยลดน้ำหนักได้เพิ่มการเผาผลาญได้ดีแต่ว่ามันมีข้อแม้นิดนึงบางคนบอกกินแกงป่าไม่อ้วนแต่กินข้าวสองถ้วยไม่รอดนะไม่รอดนะครับผมไม่รอด
ค่ะ ถ้วยก็ไม่พอค่ะสองถ้วยเนี่ย
นะนะครับผมไม่พอนะ นะ
หอมขนาดนี้
มา คราวนี้พอมันเดือดจัดๆพี่ใส่ผักเลยจ้ะ
อ่า
โดยเฉพาะมะเขือมันจะไม่ดำเลยจ้ะแล้วก็ถ้าหม้อมันหนาพี่เห็นไหมว่าหม้อมันหนาใส่ผักมันก็ยังเดือด
เก็บความร้อน อืม
บางคนก็บอกว่าทำเหมือนเชฟแล้วทำไมมันดำก็หม้อบ้านพี่มันเก็บความร้อนไม่อยู่
อืม
แต่แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะมันก็ใช้ได้พี่ไม่ได้มีปัญหาก็ผักดำไม่ได้กินไม่ได้นี่ผักดำก็กินได้
พี่รอดูสีเลยนะอันนี้ตอนลงไปนะ
ปิดฝาเลยพี่นะผมจะปิดฝาเลยนะ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยหมูเด้งมันจะพองกันนะตอนนี้พอแล้ว
อืม โอ้โห
เอาละคราวนี้เราก็ใส่ผักที่เหลือแล้ว นะครับพริกใบมะกรูดเนี่ยนะครับพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดลงไปเลยอ่ะ
ค่ะ
เห็นชัดๆเลยมาแล้วก็กระชายชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยพริกไทยอ่อนเห็นไหม
อืม
หมดเลยลงไปหมดอย่างนี้เลย
ค่ะ
คนละ
สุดยอด
อ่ะมะเขือเป็นไงสวยไหมเห็นมะเขือไหม
แล้วพี่ดูสีผัก นี่ ไม่ดำเลยนะคะ
เข้าใจยังมันไม่เกี่ยวเลยนะพี่ว่าจะต้องแบบ ไปใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่อะไรมันอยู่ที่ไฟเลยพี่ดูมะเขือผมดิอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย
นี่
ก็คือน้ำเดือดที่สุดเท่าที่จะเดือดได้สองใส่แล้วปิดไฟเลย
นี่เสร็จ
อ่ะ
กะเพราสุดท้าย
พอใส่ใบกะเพราปั๊บปิดไฟเลยจ้ะ ใบกะเพราเนี่ยมันจะให้ความเผ็ดร้อนให้ความหอมแต่ถ้าพี่ต้มใบกะเพรานานๆจะเห็นไหมว่ามันจะเหลืองซีดๆดำๆความหอมหายไปความสวยหายไป
ปิดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ
ตอนนี้พี่ชิมอีกครั้งหนึ่งได้หลังจากใส่ทุกอย่างไปแล้วแล้วถ้าเกิด
ค่ะ
พี่ยังไม่ถูกใจรสไหนพี่ก็แค่ปรุงเพิ่ม
อืม
หมูด้งหมูเด้งสุกพอดีไม่มีกลิ่นคาว
อืม
เน้นๆสวยหมดเลยง่ายๆเลย ข้าวสวยร้อนๆผมตอนนี้ถ้าเกิดหาปลาเค็มไม่ได้นาทีนี้ก็ไข่เค็ม
ไม่เอา
เสร็จแล้วครับผมแกงป่าหมูเด้งทำง่ายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมและใครที่สนใจสินค้าเชฟบุ๊คดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ